2 3 4 เด็กๆตอบข้อ เก่งมากแม่ตอบไปเลยจะ2การแรงๆ เพราะมันมีkeyword คือ Eiffel Tower แล้วบอก that would be the Eiffel Tower in Paris แกน่าจะเป็นแบบว่าหอไอเฟลที่กรุงปารีสอยู่ประเทศฝรั่งอะไรลูก เด็กๆรู้ไหมว่าครูเลดี้เก๋เป็นคนฝรั่งเศส ครูเก๋เป็น French French อะไรลูก ผิดลูกครูเก๋เป็น French Bulldog ค่ะ <laughs> ดังนั้นเด็กๆถ้าเราไปฝรั่งเศสต้องไปหอไอเฟล ถ้าเราไปอังกฤษต้องไปพระราชวังใครบอกแวร์ซายคุณพี่คะคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ต้องไปพระราชวังบักอะไร บักกิงแฮม ถ้าไปเยอรมันต้องกินไส้อะไรนะลูกไส้ใครบอกไส้กรอกคะคุณพี่เออไส้อั่วเอ้ยไม่ใช่ค่ะต้องไส้อะไรคะฉันเมาค่ะไส้อะไรคะไส้กรอก ภาษาอังกฤษเรียกว่าซอสอะไรคะ ออกเสียงใหม่ลูก sausage ทำหน้าเซ็กซี่ค่ะ sausage เก่งมากครูเก๋ชอบกินผลไม้อะไรลองเดาสิลูก สีแดงแดงสีแดงแดงใครบอกตะขบคะลูกค้าสตออะไรคะลูกค้าแต่ภาษาอังกฤษ er ออกเสียง air พูดใหม่ลูก strawberry ทำหน้าเซ็กซี่ค่ะ strawberry cherry blueberry วันนี้เดินไปตลาดพูดตามนะคะ พี่ฮอร์ใครพูดสอบติดแม่ พี่ฮอร์หนูอยากกิน strawberry cherry blueberry ดีมากค่ะเด็กๆคะว่าเราจะได้กินอะไรแทนคะเอ้ยนะคะ ดังนั้นข้อ3เขาบอกว่า traveling alone is a lot of fun for me เพราะอะไร เธอการเที่ยวแบบ alone เพราะอะไร การเที่ยวแบบโดดเดี่ยว การเที่ยวคนเดียวอ่ะมันแบบสนุกมากๆเลยนะเห็นไหมลูกแสดงว่าคนนี้ไม่มีอะไรคะ ไม่มีแฟนค่ะ เที่ยวคนเดียว ระหว่างเพื่อนกับแฟนเลือกใครลูกเพื่อนหรือแฟนครูเก๋เลือกแฟนเพื่อนว้าเธอรถ